สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนภาษาไทยนะคะ กับคุณครูตาลนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องง่าย ๆ กันเลยนะคะ นั่นก็คือเรื่องของคำควบกล้ำนะคะ วันนี้ครูตาลมีตัวช่วยพิเศษนะคะ เดี๋ยววันนี้จะให้พี่ใบตองนะคะ พาไปทำความรู้จักกับคำควบกล้ำนะคะ ไปเรียนกันเลยค่ะ
เรื่องคำควบกล้ำ รอ ลอ วอ สวัสดีค่ะน้องๆ ตอนนี้พี่ใบตองมีความสุขมากๆ ที่ได้พบเจอและมอบความรู้ให้กับน้องๆ อีกครั้งนะคะ เพื่อน้องๆ จะได้คลี่คลายข้อสงสัยในเรื่องต่างๆ ของวิชาภาษาไทยได้ จากข้อความที่พี่ใบตองได้กล่าวมานั้น น้องๆ จะสังเกตได้ว่า พี่ใบตองออกเสียงคำทุกคำได้อย่างชัดเจนเลยใช่ไหมคะ โดยเฉพาะคำที่เป็นคำควบกล้ำสำหรับใครที่ยังไม่เข้าใจเรื่องคำควบกล้ำหรือใครที่ยังออกเสียงคำควบกล้ำไม่ถูกต้อง ในบทเรียนนี้พี่ใบตองจะมาให้ความรู้เรื่องนี้ และฝึกให้น้องๆ อ่านคำควบกล้ำได้อย่างถูกต้องกันค่ะ คำควบกล้ำหรือเรียกอีกอย่างว่าอักษรควบ หมายถึง พยัญชนะที่เขียนควบกับ รอ ลอ วอ ผสมสระเดียว และออกเสียงวรรณยุกต์ตามพยัญชนะตัวหน้า คำควบกล้ำสามารถแบ่งออกเป็นคำควบกล้ำแท้ และคำควบกล้ำไม่แท้นั่นเองค่ะ ก่อนที่พี่ใบตองจะมายกตัวอย่างคำควบกล้ำ รอ ลอ วอ นั้น พี่ใบตองขอตัวไปตลาดเพื่อซื้อของก่อนนะคะ พี่ใบตองกลับมาถึงบ้านแล้วค่ะน้องๆ เรามาดูกันดีกว่าว่าพี่ใบตองซื้ออะไรมาบ้าง น้องๆ ลองออกเสียงตามพี่ใบตองนะคะ มะพร้าว อ่านว่า มะพร้าว กระท้อน อ่านว่า กระท้อน พริก อ่านว่า พริก กระเทียม อ่านว่า กระเทียม ปลา อ่านว่า ปลา กล้วย อ่านว่า กล้วย หัวปลี อ่านว่า หัวปลี แตงกวา อ่านว่า แตงกวา สุดท้ายสิ่งที่พี่ใบตองถือไว้คือ ตะกร้า อ่านว่า ตะกร้า เรามาทบทวนกันอีกครั้งนะคะว่าของทั้งหมดที่พี่ใบตองซื้อมามีอะไรบ้าง มะพร้าว กระท้อน พริก กระเทียม ปลา กล้วย หัวปลี แตงกวา และของทุกอย่างใส่อยู่ในตะกร้าค่ะ น้องๆสังเกตไหมคะว่าคำทั้งหมดนี้เป็นคำควบกล้ำที่มี รอ ลอ วอ เป็นอักษรควบทั้งหมดเลยนอกจากนี้ยังมีคำอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะน้องๆ เสียงที่ถูกต้องและชัดเจนนั้นเป็นสิ่งสำคัญในการสื่อสารนะคะ เพราะการสื่อสารที่ดีนั้นเริ่มต้นมาจากการออกเสียง ดังนั้นน้องๆ ต้องฝึกอ่านบ่อยๆ และเรียนรู้วิธีการออกเสียงที่ถูกต้องเพื่อใช้ติดต่อสื่อสารกับผู้อื่นในชีวิตประจำวัน แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ได้รับความรู้เรื่องคำควบกล้ำกับพี่ใบตองไปแล้ว ไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราลองไปทำใบงานเรื่องคำควบกล้ำดูนะคะ โดยจะมีแบบฟอร์มจาก Google Form ให้นักเรียนลองทำดูนะคะ ลองดูค่ะ